สวัสดีครับ มาพบกับผมนะ BSK gamer ซึ่งวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Counter Striker เฮ้ย ใช่ป่าวะ Counter Strike <laughs> Counter Strike Dragon นะครับ ผมชอบเรียกว่า Striker พูดผิดตลอดเลย ซึ่งเพื่อนผมนี่ส่งมาจากอียิปต์เลยครับ โอ้โห ส่งมาจากประเทศอียิปต์เลยไกลมากกว่าจะถึงไทย เพื่อนผมมันบอกว่ามีปืนใหม่ๆให้ลองเล่นเยอะ ผมจะเลยลองมาดู นี่ครับ มันเป็นของ Steam ด้วยครับ นี่ครับ Steam Steam Wallet เอาเป็นว่าเรามาเริ่มเลยดีฝ่าครับ หาด่านดีๆก่อน อืม อะไรเนี่ย ด่านอะไรไม่รู้ครับ Civil War ผมเลือก Civil War แล้วกัน ผมต้องเอาแบบง่ายนะ พอดีแบบ ยังไงอะผมไม่เก่ง ผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ใครบอกว่าผมอ่อนปรับเป็นแบบง่ายก็ต้องขออภัยด้วย เพราะว่าผมก็แบบอ่อนอยู่แล้ว ผมยอมรับ ซึ่งผมจะขอเล่นแบบง่ายแล้วกันนะครับ ก็ต้องขออภัยกันด้วย เอาเลยครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ขอกินมาม่าแป๊บนึงครับ อืม อืม อร่อยมากครับ มาม่ามีหลายรสด้วยกันครับ ไม่ว่าจะเป็นรสเบนซ์โตโยต้า ฟอร์รารี่ <laughs> ทุย ไม่ใช่ครับ อืม นี่ดีฝากครับ นี่ใหม่ใหม่อุ้ย โอ้โหยโอ้โห ของดี เก็บไว้ก่อน เราลองดูอันอื่นก่อน โอ้โหสัตว์ เยส ปืน อือหือ แบบตั้งด้วย เพราะฉะนั้นเราต้องเอาของแรงๆไว้ก่อนครับ บาเลต ของดีของดีนี้ต้องเก็บไว้ใช้ โอเคครับ บา บา บาเลตในโหมด X-Shot นี่ ถ้าเล่นในแบบ X-Shot นี่ผม ผมเห็นว่ามันแบบยังไงอะ มันแบบยิงทะลุได้ใช่ป่ะ ผมจะลองดูบ้าง อาจจะยิงทะลุได้ก็ได้ เฮ้ย อือหือ เยี่ยม ยิงทะลุได้ด้วยนี่ไง
ยาฮู
โอ้โห ถ้ายิงทะลุได้อย่างนี้ มันก็ มันก็ดีสิครับ โอ้โห มัน มันจะโกงเกินไป เอาเป็นว่าผมไม่เล่นดีฝ่า บาเลต มันแบบ มันจะโกงไปอ่ะ พอเวลาแบบ คนที่ยิงมั่วมันก็แบบยิงมั่วไปมันก็อาจจะไม่โดน แต่ว่าคนที่แบบรู้เงี้ย รู้ รู้ว่ามันอยู่ทางไหนเงี้ย มันก็จะแบบยิงตรงไปยิงตรงไปอย่างเดียวมันก็ตายกันเลย เอาเป็นว่ามันจะโกงเกินไปครับ ผมเป็นว่าผมไม่ ไม่อันนั้นดีฝ่า ไม่ใช้ดีฝ่า หาปืนอื่นใช้แทนนะครับ นี่ครับ ทั้งหมดเหลืออยู่สามคนด้วยกัน ผมชอบกินนี่ที่เท่าที่ผมชอบกินนะ ผมชอบกินอันนั้น รสมาม่าต้มยำกุ้ง น้ำข้น แต่คนอื่นผมก็ไม่รู้ว่าชอบรสอะไรมั่ง อาจจะเป็นรถเบนซ์ รถสปอร์ต ฟอร์รารี่ รถเก๋ง ทุย นั่นคนละรถแล้ว เอ้ย มึงจะเดินช้าไปไหนวะ มึงจะเดินช้าไปไหนเนี่ย อืม ต่างคนต่างไม่รู้ที่ เนี่ยพอผมเล่นกับบอทมันก็จะเป็นอย่างนี้ไง ผมไม่ชอบเลยอะ เดี๋ยวผมจะลองแบบหาเพื่อนๆมา มา stream ด้วย หาเพื่อนๆมาเล่นบ้าง ก็อาจจะเป็นสักอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับ เนื่องจากเพื่อนผมยังไม่ได้ซื้อไมค์มากันเลย มันจะ cast เกมเหมือนกัน แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ซื้อไมค์มา ก็ต้องขออภัยกันด้วยครับ เนื่องจากผมก็ยังไม่มีคน cast เดี๋ยวไว้วันหลังเดี๋ยวผมจะเริ่ม cast กับเพื่อนๆผมละ ตอนนี้จุด ซี โฟร์ เรียบร้อยไปแล้วนะครับ ต่างคนต่างก็ยังไม่ไปครับ ยังอยู่ณจุดเดิม เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ ตูมนี่ครับ ลองดูนี้ว่านี่ฝ่าอาจจะแรงก็ได้ บาเลตผมไม่เอาแล้ว มันโกงเกินไป เอ็ม สี่ Dragon เอ็ม สี่ ซี เอ็ม นี่ดีฝ่าผมชอบแบบติดกล้องส่วนมาก มันแบบมันติดกล้องแล้วมันแบบเล็งได้ดีแบบเล็งไกลๆเนี่ยผมชอบเลยเนี่ย ยิงตรงด้วยเนี่ย เอ็ม สี่ ผมชอบมากๆแต่ถ้า แต่ถ้าเป็นแบบ โกงเกินไปมันก็ไม่ดี เอ้ยเอ้ยเออจะไอ้แจ๊ฮะ ไม่ นี่โอ้ย headshot ด้วย แม่นมาละครับ อือหือ เราเราลองมาดูปืนนี้นะครับ รถสี่แปด เฮ้ยอย่าอย่า อย่า โอ้โหมัน มันจะแม่นไปไหนเนี่ย เนี่ยเห็นว่าครับแบบง่ายยังแพ้เลย ให้ผมมาเล่นแบบยากนี่ผมก็ตายกันพอดีอ่ะคงไม่ได้ฆ่าใครเลยอ่ะ ผมเล่นอ่อนจะตาย แต่ถ้าเป็นแบบพวก พี บี เอส เอฟ เนี่ยผมค่อยแบบถนัดหน่อย เคาน์เตอร์นี่ผมอ่อนมากๆเลย บอท บอทอีกอย่างบอทมันก็มันจริงๆแล้วมันไม่ได้เก่งหรอกแต่ว่าบอทอ่ะมันรู้ว่าเราจะมาทางไหนอะไรเงี้ย บอทมันเป็นแบบตัวบอทมันก็จะรู้หมดว่าเราจะมาทางไหนอะไรอย่างนี้เพราะว่ามันแบบ มันเล็งได้ดีแต่ว่าตอนยิงมันจะยิงช้านั่นเองแบบง่ายแต่ถ้าเป็นแบบยากปุ๊บ มันก็จะแบบพอโผล่มาปุ๊บมันก็ยิงได้เลย มันแบบไม่ต้องรอหยุดก่อน ถ้าเป็นพวก พี บี อะไรอย่างนี้ค่อยพอว่าเพราะว่า พี บี มันเป็นแบบออนไลน์ โผล่มาปุ๊บก็ยิงได้เหมือนกันยิงได้พร้อมกันเล่นกับคนอื่นนี้ มันแบบมันไม่รู้กันต่อกันเนี้ย แต่ว่าอันนี้มันแบบมันต้องแบบรอด้วยอ่ะ ซึ่งบัตรมันก็จะรู้ด้วยว่าเราจะมาทางไหน เอาปืนนี้บ้างครับ หวังว่ามันคงจะดีนะ โอเคครับตังค์เหลือเจ็ดร้อยแล้วครับตังค์หมดแล้ว อาจจะ อืมไม่มี เฮ้ยจ้ะ อืมหืมไม่มี โอ้โหอาจารย์เลย อันนี้ของจริง เยี่ยมโอ้โหปืนนี้ตรงครับชอบเลยอย่างนี้โดนใจใช่เลย ปืนนี้ตอนตอนนี้กดตัว บี ไม่ได้นะปืนนี้ จากที่กดตัว บี ไปมันก็จะแบบกดไม่ได้แล้วปืนนี้ ปืนนี้กดได้ปะไม่ได้โอเค ได้เฉพาะ Counter Extreme Counter Extreme เท่านั้นที่ได้ โอเคครับ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว อันนี้ Counter Dragon จะใช้ไม่ได้โอเคโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว เอาละได้เวลาลุยครับ เอ้า แล้วกูจะโดนมันทำไมเนี่ย อาจจะ เอ้าอืมมาตอนไหน โอเคครับ เรามากันในด่านใหม่ดีกว่าครับเนื่องจากเมื่อกี้นี้หลุดชั่วขณะนะครับ เลยต้องมาถ่ายทำใหม่ก็ต้องขอโทษกันด้วยนะครับ เอาเป็นว่าบาเลตไม่เล่นแล้ว นี่เหมือนเดิมครับปืนมันดี มันยิงแล้วมันตายเร็วด้วยแล้วก็ตรงด้วย ซึ่งนัดมันก็มีอยู่ได้ไม่กี่นัดก็จริงแต่ว่ามันก็เล็งดี
Who let the dogs out? Who let the dogs out?
แต่ก็ไม่ดีเท่าไหร่ ดูจาก สภาพแล้วนะ
Who let the dogs out? Who let the dogs out?
นี่อ่ะอุ้ยตรงด้วยเอ้ยเอ้ยเจอเจอ เจอนี่เยี่ยมอุ้ย อะไรกัน มันโผล่มาแล้วมันมายิงเลยเนี่ยนะผมบอกแล้วท่านที่เล่นแบบยากนะ มีหวังผมไม่รอดตั้งแต่ตัวแรกอ่ะ เพราะว่ามันรู้ว่าเราจะมาตอนไหนอะไรเงี้ย เล่นแบบง่ายก็นี่แทบว่าจะไม่รอดอยู่แล้ว ถ้าเอาเป็นแบบยากนี่ผมแบบ ยอมแพ้เลยอ่ะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เอาเฉพาะนี้ดีกว่ามันได้ประหยัดเงินไปด้วยไปในตัว ประหยัดเงินไปในตัวครับ อะไรวะ ได้ ต้องใช้ให้ผมใช้บาเลตใช่ปะ อย่างนี้ก็จัดไปเลยบาเลต เอาแบบจัดเต็ม ถ้าในเมื่อมันรู้กันนะก็ต้องเจอบาเลตสักหน่อย รู้กันนักใช่ป่ะ มาเจอ Barrett กันเลยมา เอาละครับ Barrett แล้วครับ ยอมโกงไปสักนิดหนึ่งตาหนึ่งผมขอตาหนึ่งแล้วกัน โอเค ตาหน้าค่อยเปลี่ยน แต่ถ้าผมไม่ตานี้ก็ผมก็ไม่เปลี่ยนนะครับ นี่เลย
Who let the dogs out?
นี่เลย นี่เลย
Who let the dogs out?
นี่เลย นี่เลย
Who let the dogs out?
นี่เลย นี่เลย นี่เลย
Who let the dogs out?
ก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ เนื่องจากผมไม่โหดจริงๆ ผมก็เลยต้องใช้ปืนนี้ ปืนแบบอานุภาพแรงสูง ยิงทะลุเข้าไปในที่สุด นี่เลย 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 มันจะมากันทางไหนครับเนี่ย นี่เลย เดินยิงก็ไม่ได้ด้วยสิครับ เนื่องจากพอเดินยิงปุ๊บมันก็จะแบบเขวไปทางอื่นเนี่ย นี่เนี่ย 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 โอเคครับ อันนี้ผมไม่ตายนะ ผมก็ใช้ต่อนะครับ ผมบอกแล้ว <laughs> ผมตายเมื่อไหร่ค่อยค่อยเปลี่ยนปืน โอเคนะครับ <laughs> มา คราวนี้มา รู้ทันกูใช่ไหม นี่เนี่ย อืม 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 รู้กันเลยทีเดียว โอ้โห นี่นะฝีมือผม ฝีมือการโกงนะ ไม่ใช่การดูเอ้าเลย ฝีมือล้วนๆนะ ฝีมือการโกงนะครับ โกงปืนเขานะครับ อาจจะ อืม เยี่ยมครับ โอเคครับ เราไม่โกงครับ เราเปลี่ยนปืนดีกว่าครับ นี่ดีกว่าลูกซองนี้บ้าง เอาเป็นว่าเราไม่โกงละ แค่มันยิงแรงเท่านั้นเอง เอาเป็นว่าเราจะไม่โกง <laughs> เราจะไม่โกงแต่ว่าปืนมันยิงแรงเองนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้โกงอยู่แล้ว นี่ครับไม่ได้โกงนะครับ แค่ปืนมันยิงแรงเท่านั้นเอง เอาละครับ ถ้าผม ฆ่าครบห้าสิบตัวเมื่อไหร่นะครับ ผมจะ จบเกมนี้ทันทีเลยนะครับ ผมจะหยุดแคสเกม ถ้าผมไม่ถึงห้าสิบผมก็จะยังไม่หยุดแคสนะครับ เล่นไปเรื่อยๆจะได้ลองปืนอื่นด้วยนะครับ ในจุดๆนี้ โอเคครับ ครั้งนี้เราจะมาลองปืน สามแนว อืมอืมอืมนี่ดีฝ่า คลิกขวาได้ปะไม่ได้ด้วย ตัว B อ่ะ ตัว B ซื้อปืน ตัว T ตัว V ไม่มี โอเคครับ สรุปว่าปืนนี้นอนไม่ได้ เป็นปืนพวกร้อยนัดครับ เอาไว้ยิง เหมาะเอาไว้ยิงกับซอมบี้อะไรอย่างนี้นะครับ มันก็ยิงตรงนี้ครับ มันยิงตรงเป้าแบบตรงไอ้ตรงรูเล็กๆบนลำกล้องนะครับ ก็คือแบบมันยิงเงยหน้าไปนิดนึงแล้วต้องแบบยิงต่ำๆไว้ มันจะได้แบบยิงโดนหัวครับ โอเคครับ เข้าใจเทคนิคปืนนี้ละ ต่อไปก็จะแบบเล่นแบบดีๆเลยเจ๋งๆเลย แต่ก็ไม่ทันแล้ว